เห็นแล้วน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่จังหวัดพังงากันบ้างค่ะ ที่จังหวัดพังงานะคะ ได้มีการค้นพบภาพเขียนสีโบราณอายุราว 5,000 ปี และปริศนาขุมทรัพย์หน้าผาเขาพระอาจเท่าค่ะ ครูสงัดแสงจันทร์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คนหินร่มตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ได้นำผู้สื่อข่าวลงเรือประมงพื้นบ้านไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยว ทะเลอ่าวพังงาในพื้นที่คลองเคียน ที่เขาพระอาจเท่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางท่าเรือชุมชนบ้านหินร่ม นั่งเรือไปประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของอ่าวพังงามีภาพเขียนสีโบราณอยู่บนหน้าผา ด้านทิศตะวันตกของภูเขาอยู่ 4 จุด ภาพเขียนด้วยสีแดงแบบเค้าโครงรอบนอก และแบบระบายเงาทึบ บางภาพนะคะก็เป็นภาพสัตว์ เช่นปลากุ้งนะคะ บางภาพก็มีขนาดใหญ่มาก มองดูคล้ายกับภาษาโบราณ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง และบางภาพนะคะก็เริ่มที่จะเลือนหายไปตามกาลเวลา ส่วนด้านใต้หน้าผานะคะ ก็มีร่องรอยของการขุดค้นเป็นหลุม เพื่อตั้งใจจะหาของมีค่าอยู่หลายหลุมทำให้คนในพื้นที่เกรงว่าหากปล่อยไว้โดยไม่มีการดูแลรักษา ในอนาคตอาจจะไม่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังได้พบเห็นค่ะ
ครูสงัดแสงจันทร์ได้เล่าว่าเมื่อปี 2523 มีกลุ่มนักโบราณคดีจากหลายประเทศได้เข้ามาสำรวจที่เขาพระอาเฒ่า ทำให้ชาวบ้านพบว่ามีภาพเขียนสีโบราณนี้อยู่ครับ ซึ่งเขาบอกว่าภาพเขียนมีอายุประมาณ 5,000 ปี และเป็นจุดที่อยู่ในแผนที่โลกโบราณ ส่วนความหมายของภาพเขียนชุดใหญ่นั้นก็ไม่สามารถแปลความหมายได้ เพราะบางส่วนได้ถูกหินงอกหินย้อยปิดเอาไว้ ขณะที่ในพื้นที่ได้มีคำปริศนาลายแทงจากภาพเขียนนี้ว่า เดินเข้า3 วา ออกมา3 ศอก ใครคิดออกกินจนตายก็ไม่หมด ซึ่งจะหมายถึงคนที่แปลความหมายออกก็จะพบกับขุมทรัพย์มหาสมบัติของคนโบราณที่ซ่อนเอาไว้ ทำให้กลุ่มคนนักล่าสมบัติเข้ามาลักลอบขุดค้นอยู่เรื่อยมาครับ